ว่าในเรื่องของการเปิดค่าการมองเห็นนะคะ ตรงนี้การเปิดค่าการมองเห็นบางครั้งนะ บางทีการที่เราโพสต์คลิป โพสต์รูป หรือว่าการไลฟ์สดต่างๆ ที่เราทำคอนเทนต์ลงไปนะคะ ตรงนี้บางคนนะก็อาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมการเข้าถึงน้อยจังเลยใช่ไหมคะ มีการให้หัวใจ การคอมเมนต์ หรือการกดไลค์กดแชร์น้อยมากๆ หรือแทบที่จะไม่มีใครเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ย ถูกปิดกั้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ เอาจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราโพสต์ลงไปแล้ว แล้วยังมีคนมีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ปกตินะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ถูกปิดกั้นแต่อย่างใดนะคะ แต่การที่เราอาจจะได้รับการเข้าถึงที่น้อย ได้การที่จะได้หัวใจกดไลค์กดแชร์ หรือการกดติดตามต่างๆเนี่ยน้อยนะคะ ตรงนี้มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวพันกันนะคะ อย่างแรกก็คือการที่เราทำคอนเทนต์ลงไป คอนเทนต์ของเราเป็นอะไรที่มีคุณค่า หรือสามารถแก้ไขปัญหาให้กับใครได้หรือเปล่า สร้างประโยชน์อะไรให้กับใครได้ไหม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การที่เราอะทำคอนเทนต์เราได้ทำต่อเนื่องและทำสม่ำเสมอหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ และอีกเหตุผลหนึ่งนะคะสำคัญเหมือนกันก็คือวันนี้เราอะเคารพกฎกติกาต่างๆ หรือเปล่านะคะโดยเฉพาะการที่เรามาเป็นพาร์ทเนอร์ของ Facebook ตรงนี้เราต้องให้ความสำคัญในเรื่องของกฎมาตรฐานชุมชน พาร์ทเนอร์ เนื้อหานโยบายของการสร้างรายได้นะ ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราทำผิดกฎ ถึงแม้คลิปเราจะดีขนาดไหน แต่ถ้าหากว่าผิดกฎ อันนี้บอกเลยนะคะ ยังไงยังไงก็ไม่รับการนำส่งแน่นอนค่ะนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาที่ดีที่สุดของการที่คลิปจะนำส่งได้ดีนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญไหม สำคัญมากเช่นกันนะคะ นอกจากว่าคลิปของเรา คอนเทนต์ของเราจะเป็นคอนเทนต์ที่ดี ที่มีประโยชน์ที่มีคุณค่าแล้ว ให้ประโยชน์กับผู้คนแล้ว แก้ปัญหาให้กับผู้คนได้แล้วนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลา เวลาของการลงคลิปของแต่ละคนการเข้าถึงไม่เหมือนกันนะคะ เอาถามจริงๆนะว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนถึงเข้านอน เอาจริงๆนะ ออนไลน์ไม่มีการหลับใหลนะ ไม่มีการหลับใหล ทุกคนเชื่อไหมว่าพี่ปูไข่นะโพสต์คลิปตอนตี 4 การเข้าถึงก็ยังดีอยู่นะ เอาจริงๆ ทุกคนสังเกตดูไหมว่าบางคนก็จะโพสต์คลิปช่วงเช้า อาจจะ 6 โมงเช้า การเข้าถึงดีมาก บางคนก็ 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมงเนาะใช่ไหม หรือบางคนก็ช่วงเที่ยง เป็นช่วงที่แบบว่าเลิกพักเที่ยงคนได้จับโทรศัพท์มือถือ การเข้าถึงก็ดีใช่ไหมคะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นช่วงเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย ถึงบ้านแล้วอย่างเงี้ย ว่างได้จับโทรศัพท์แล้วกินข้าวพักผ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะดึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาจริงๆแล้วนะ บนออนไลน์คือไม่มีคำว่าหลับใหล สำคัญที่สุดคือวันนี้เราให้ความสำคัญกับการลงคอนเทนต์หรือเปล่า ส่วนตัวพี่ปูไข่แล้วเวลาที่ดีในการลงคลิปวิดีโอก็คือเวลาที่ว่างนะคะ เพราะพี่ปูไข่บอกเลยว่า เวลาที่เราลงคลิปวิดีโอแล้วลองลงให้หลากหลายดูนะ ไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นหรือว่าดึก ตรงนี้เราทำบ่อยๆ เราถึงจะรู้นะคะว่าการเข้าถึงของเราเนี่ยช่วงเวลาไหนการนำส่งคลิปของเราดีนะคะ บอกไม่ได้จริงๆนะคะ ส่วนตัวพี่ปูไข่แล้วพี่ปูไข่บอกเลยว่า ลงเวลาไหนก็ได้นะคะ เพราะเอาจริงๆ ถ้าคลิปของเราอ่ะเป็นคลิปที่ดี มีคุณค่า สร้างประโยชน์ และคลิปนั้นเป็นคลิปที่ไม่ผิดกฎ และเราอ่ะก็ใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงสตอรี่ โพสต์ภาพนิ่งตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่ ว่างก็ไลฟ์สดค่ะ ลงคลิปสตรีมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ปูไข่บอกเลยนะคะว่าหน้าฟีดของเราจะลื่นไหลได้ดีมากๆเลยนะคะ จริงๆค่ะ เพราะว่าเครื่องมือของ Facebook เขามีให้เราหมดแล้ว อยู่ที่ว่าวันนี้เราจะใช้หรือเปล่าแค่นั้นเอง เพราะเครื่องมือของ Facebook เขามีหน้าที่การทำงานหรือว่าการกระจายการนำส่งที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ เขาไม่เจอเราที่รูปนิ่งก็จะเจอที่สตอรี่ ไม่เจอที่สตอรี่ก็จะไปเจอที่ไลฟ์สด ไม่เจอที่ไลฟ์สดก็จะไปเจอที่คลิปรีลส์ ไม่เจอที่คลิปรีลส์ก็ไปเจอที่คลิปสตรีมได้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขามีเครื่องมือมาให้เราใช้หมดแล้ว อยู่ที่เราแค่นั้นเองว่าเราจะใช้หรือเปล่านะคะ เพราะอย่างนั้นการเปิดค่าการมองเห็นนะคะ ที่ดีที่สุดก็คือวันนี้เราได้เคารพกฎกติกาหรือเปล่า เราทำผิดกฎไหม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือวันนี้เราทำคอนเทนต์ให้ดี มีคุณค่ามีประโยชน์หรือเปล่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรายืนระยะไหม เราทำสม่ำเสมอหรือเปล่า เราทำทุกวันไหม แบบนี้ค่ะ พี่ปูไข่บอกเลยนะ ว่าถ้าเราทำได้แบบนี้นะคะ พี่ปูไข่บอกเลยว่ายังไงยังไงก็สำเร็จ ยังไงก็ปังบนโลกออนไลน์แน่นอนนะคะ เพราะทุกความสำเร็จและก็ทุกความเติบโตเขาก็จะมีระยะเวลาเช่นกันนะคะ ขอส่งกำลังใจดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ